ไป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ว่าสุผู้สุคนมื้อนี้สิไปทำบุญพี่น้อง มาวัดใกล้ๆนี่แหละ วัดบ่ไกลดอกพี่น้อง กำลังสิย่าง ย่างเข้าไปวัดเนาะ บ่ได้ เตรียมหยังมาดอกพี่น้อง ก็มาใส่ อ่าถวายสังฆทานธรรมดาเนาะบ่ได้เตรียมหยังมาเลย เพราะว่า ไป โรงพยาบาลมา ก็เลยบ่ได้เตรียมอิหยังมาเลยเนาะ ตอนนี้กำลังย่าง ย่างเข้าไปวัดเนาะพี่น้อง ตอนรถมา โอ้ เกือบหลุดมือ นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศ ในวัดน้ำตก ถ่ายน้ำตกก่อน น้ำตกน้ำตก ตอนถวายสังฆทานนี่คือสิบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเพราะว่า บ่าวตุ้ยก็สิ อ่าบ่มีคนถือกล้องเนาะก็สิ ตอนเลือกเอาสังฆทาน ก็สิ ใส่ซองนี่ก็สิให้เห็นอยู่เนาะ หน่อยหนึ่ง เพราะว่า บ่มีคนถือเนาะพี่น้อง บ่มีมือกล้อง ฝนก็ตก บ่อนบ่อนพุ่นเนาะบ่อนบ่อนเราสิไปถวายสังฆทานก็อยู่พู้น บ่ได้ไปไกลดอกพี่น้องเอ้ย บ่หาญไป ย้านโควิดแหน่
อุณหภูมิปกติ
ปกติ
อุณหภูมิปกติ
ตอนนี้เนาะกำลังเลือกซองอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ซอง เลือกซองเพิ่นสิเอาเงินใส่ซองเนาะ อ่า สังฆทานนี่ก็เลือกเอาอันหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอาไปเอานำกันเนาะ เพราะว่าเอาอันหนึ่งก็พอแล้วพี่น้อง แต่ว่าผักเพิ่นเอาไปแล้วแหละ ตอนนี้กำลังย่างขึ้นไปเนาะ สิไปถวายสังฆทาน แล้วตอนนี้เราก็สิไปเอาดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าบูชาดอกไม้กับอ่ากับธูปแล้วก็เทียนไขเนาะ บ่าวตุ้ยก็สิเอาไปไหว้พระพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังหยิบดอกไม้อยู่เนาะพี่น้อง ก็คือภาษาไทยก็หยิบเนาะ หรือว่าภาษาลาวก็จับเอานี่แหละ ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเลือกหาอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวตุ้ยก็สิเลือกเอาดอกดาวเรืองเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าชีวิตจะได้รุ่งเรืองเนาะ คือดอกไม้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ไป หรือว่าไปจูดเนาะ ไป ไปเขาเรียกอิหยังวะ ไปต่อไฟบ่อิหยัง บ่าวตุ้ยก็บ่ค่อยรู้เนาะพี่น้อง ก็สิเอาไป เอาไปจูดนี่แหละ เว้าง่ายๆซะเนาะพี่น้อง เอาไปจูดแล้วก็สิมาไหว้พระเด้อพี่น้อง ขอแต่เรื่องดีๆเนาะ เข้ามาในชีวิตพี่น้องเอ้ย มาแล้วเพิ่นก็สิมานั่งแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเทียนไขปักไว้ก่อนเนาะ มื้อนี้ให้มือกล้อง ให้มือกล้องถ่ายให้พี่น้อง อันมือกล้องก็ถ่ายแต่ข้างหลังพี่น้องเอ้ย บ่ให้เห็นฮอดข้างหน้า ก็สิพากอันนี้มันก็เสียงบ่นเด้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามีเสียง เพราะว่าไปวัดเนาะ คนหลายเด้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังอธิษฐานเอาสิ่งดีๆอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ปักธูปไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็วางดอกไม้ไว้เนาะ ก็มาขาบสามบาทเนาะพี่น้อง ก็ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะ บ่าวตุ้ยขอกราบสบายดี